สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับช่องสาวสก๋อยกับป้าตาลเนาะ สบายดีสวัสดียามเช้าพ่อแม่พี่น้อง เฮาพักที่โรงแรมนี่เนาะปีใหม่กำลังคืนกุญแจเขาเฮาแบบเมื่อคืนนี้มาแวะพักอยู่นี่เนาะ <laughs> โรงแรมเขาใหญ่อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง หลายห้องอะดิฟังเรื่องขนาดกะแม่นเนาะ ปีใหม่ยังคืนกุญแจอยู่ คืนละ500 บาท ปีใหม่เป็นคนจองให้ หลังจากเฮาลงจากเขา เฮาขึ้นไปเบิ่งวิวเมืองสวยสวยเมื่อคืนนี้ อูบ่จักพ่อพี่น้อง จักสิหม้องใดเนาะ <laughs> แม่นบ่ หมอก มาเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลย แม่นผู้บ่แม่นบ่ผู้
ฮะ
เขาพุ่นบ่เฮาที่เฮาไป <laughs> บ่แม่น
บ่นะ
บ่นึกว่าเขา
บ่รู้คือกัน
<laughs> เฮ้ยเขาเห็นหมอกมันอยู่เทิงกันนะเขาเห็นหมอกสวยๆเขาก็มาเข้าพุ่นเนาะ เบิ่งขอยสิสู้ ตอนนี้
เอื้อยก้อยเคยมาจังหวัดเชียงใหม่แล้วบ่
ครั้งแรก
ครั้งแรกคือกัน
สบายด
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด
ี ครั้งแรกคือ้การครั้งแรก
อ เจียงใหม่เจ้า
ได้มาเจียงใหม่เจ้าเอ้ยเจ้าไปเลาะมาหอดสายหลายจังหวัดแล้วบ่หลายมาเลาะมาแต่ไส
ตอนนั้นมีหันเด้ออยู่อุบล
เจ้า
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
เท่าที่จำได้เนาะเท่าที่จำได้ที่เราได้เที่ยวมาอุบลศรีสะเกษแล้วก็
เอาสิแบบจำได้
บุรีรัมย์ แล้วก็มันหลายเลยก้อยแถวภาคนะ
เออ ตอนเจ้าอยู่อุบลศรีสะเกษข้อยก็อยู่ สุรินทร์เอ้ยบ่แม่น ข้อยอยู่บุรีรัมย์ตอนเจ้าอยู่อุบล
แม่นข้อยก็ผ่านมาอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครสวรรค์ได้หลายจังหวัดหั้นแหละ
เอ้ย เออ ตอนเจ้าอยู่อุบลเจ้ากำลังข้ามมาข้อยก็อยู่
แล้วก็
บุรีรัมย์ <laughs> เออ
อยู่อุตรดิตถ์ แล้วก็แพร่น่าน
ไล่มาเรื่อยๆเออ
พะเยา แม่น
ฮอดเชียงใหม่
พะเยาแล้วก็เชียงรายเชียงใหม่
เออป๊าดไปเลาะหลายจังหวัดโอ๊ยบ่เมื่อยปะโทษล่ะบ่
เริ่มเมื่อยแล้วแหละ
เออเริ่มเมื่อยแล้วเริ่มสิได้กลับบ้านแล้วสิได้เมือไปพักผ่อนละ
เริ่มอยากเมื่อยแหละแต่ว่า ใกล้แล้วนี่ได้เที่ยวกับ เขาเจ้าแล้วก็
กลับบ่เมือเออ
เดินทางลง
แสดงว่าเลาะข่อยบ่นี่เออปีใหม่เลาะซะกะ
รอสาวสก๊อยมาปิดทริปนี้ให้
<laughs>
มาเที่ยวให้มันจบทริปนำกันพี่น้อง
เออเที่ยวจบที่บ่ข่อยมาจบซอยเจ้าไหนมาตอนจบ <laughs> มาตอนจบ มาตอนจบยังดอรถเกือบแตกโอ
เนาะ
้ รถยางแบนเลย
มันบ่รู้สึกบ่ตอน
ข่อย
รถมันแบบ
รู้สึกแต่ว่าซ้ายหน่อยๆแต่บ่รู้สึกว่ามันดอกแบนขนาดนั้นนะรู้สึกแต่ว่ามันอยากซ้ายๆ ให้พี่จอนนี่เบิ่งล้อให้เนาะแต่ว่าเฮาสิไปแวะอู่ซ่อมอยู่ดอกเนาะไปเขาด่านยาง
แต่นี่มันไม่
อู้พ่อแม่พี่น้อง หมอกอยู่พู้น พี่ก็เราก็นั่งเบิ่งยางล้อ
ไม่
เราจะขี่ไปหา ที่เปลี่ยนล้อก่อนหรือว่าจะรอเขามายัง
เขาจะมาหรือว่าให้เราไปหา
เราไปเจอเขาอยู่ที่ปตทน้ำแพร่
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าระหว่างทางที่เปลี่ยนล้อ ได้ไม่สาย
ไปลุยบัดนี้
ปต
มื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวกันหลายคนอยู่ได้พี่น้อง
ท
มีไผแหน่พี่จอนนี่พี่ตาล
เดี๋ยวไปพา
แล้วก็มีปีใหม่
พี่ ตามขี่ตามผมก็ได้มั้ง
แล้วก็มีพี่เติ้ลพี่เติ้ลก็คือเป็นพี่เนาะพี่ฮู้จักนี่แหละพี่น้องเราเป็นเจ้าถิ่นแถวเชียงใหม่เราพอฮู้จักสถานที่เที่ยวหลายกว่าเฮานะ
มันก็จะสะดวกเนาะเวลาเราไปเฮาไปกับคนรู้จักแต่ก็ไวๆเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แม่น ข้อยก็ได้พี่เติ้ลนี่แหละเราพาเที่ยวเนาะเราข้อยมาเชียงใหม่นะเราก็ทักหาแล้วก็เราก็พาไป
ไว
เที่ยวหลายบ่อนอยู่
ไป ปีใหม่ถ่ายนั่งมอเตอร์ไซค์ดำแล้วเจ้า ก่อยบ่ดำแล้ว
หน้าข้อยจนเขียวอ่ะดำแห้งหั้นนะ
เออ โอบครีมกันแดดใส่เยอะๆ
บางเทื่อมันก็เฮาไปหลายเฮาก็บ่ได้ทาครีมหั้นนะ
พี่ซื้อครีมไว้ให้ครูจอยสงสัยจะใช้เองหมดแล้วกว่าจะได้ไป
อ่า <laughs>
พี่ตันมีแฟนจะกลับไปลาวอ่ะมื้อใด
อ้าว
ก็เขาก็จะไปต่อพาสปอร์ตกันไงจอนนี่กับไอ้นี่อ่ะเขาต้องกลับอยู่แล้วแต่ไม่รู้ไอ้เตี้ยไปว่าเตี้ยก็ต้อง
อ๋อ อ๋อ
หูฟัง
ไปแหละอย่าให้มันไปถ่ายคลิป
เยี่ยมมาไหมคะ
เก็บของหมดยังอย่าลืมนะ
ไหนวะหูฟังอยู่ไหนวะ
อะไร
ไปเกี่ยวข้าวเนาะหนู
หูฟัง
ไปเกี่ยวข้าวเหรอ
อยากไปเกี่ยวข้าวไปหาปลาค่อน
ไปหาปลาคอนเนาะหาปลาน้ำมันนี่เนาะ
ตอนนี้ต้องใส่หูฟังกับหมวกกันน็อกแล้ว
ปลาน้ำขอน
เออ เอาคันพี่เมื่อเขาก็เขาสั่งก็ติดรถเมื่อนำไหนบ่ฮะแต่
อ่ะก็ไปที่เมืองน้ำกันที่กัน
ต้องใส่หูฟังกับ หมวกกันน็อกแล้ว
ใช่ครับถ้าไม่งั้น ตอน
อ่ะ เจอแล้วหาสโมท็อกสบายดีสวัสดีค่ะ ไปลุยกันต่อ
ไปพี่น้องมื้อนี้เฮาสิไป น้ำตกแม่ยะเด้อพี่น้องน้ำตกที่สวยเป็นอันดับ2ของประเทศไทย
สวัสดีครับทุกคนไปลุยกันเลย
ไปลุย ครั้งแรกคือการไปเที่ยวน้ำตก ที่สวยเนี่ย โอ้เชียงใหม่เนาะครั้งแรกสาวสกอยได้มาเชียงใหม่ หวังว่าจะมีโอกาสครั้งที่สอง <laughs> ป่ะพี่ เราต้องได้มาครั้งที่สอง
มีเดี๋ยวได้มากับพี่บี
เออพี่บีแห้งอันนั้นแห้งสายเที่ยว พี่บีน่ะ
ก็อยากมาเหรอ
เดี๋ยวเราก็หาเวลาเที่ยวพี่บี ไป
เอาน้ำตั้งไว้
ไป
น้ำตั้งไว้
กระจกเขามืดๆนะ
ไม่มืด
เอาเหรอทำไมดูในกล้องหนูมืดๆ อ้าวก็เปิดกระจกอะไรพี่เปิดกระจก ไป มีมอเตอร์ไซค์นำทาง
อืม โอ้ดูหมอกอ่ะ ไป
นั่นแหละหมอกสวย มอเตอร์ไซค์นำทางรถใหญ่
หมอก วันนี้ออกประมาณ1307
ของใคร
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถพี่จันนี่วะ
แต่ของเราเนี่ยต้องเล่นให้หนักๆเลย
โอ้โห
69
69 ใช่ไหม
งวดเนี้ยอืม
เออลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่
อืม ซื้อเก็บไปเลย
เนาะ เดี๋ยวเราขันเราเจอด่านปะยางบ่เราก็ต้องแวะเนาะพี่เนาะ
เหมือนรอบนู้นโดนด้านหน้าก็หวยออก
เนาะเออรถพี่ตาลนี่เด็กมักไว้ออกเลย ทะเบียนรถ ไป ลุยกันต่อ
อืมโอ้ ห้องพักเยอะ
เอาแวะปั๊มเลย พอดีเช็คยาง
โอ้ขอบคุณครับ
พี่เติ้ลเอาอันนี้มาให้ซิมอีกแล้วพี่น้อง
มัน ไม่มี มันไม่มีที่กิน
ข้าวหลามเชียงใหม่
นะซิม
วางนี่ได้ไหม
เขาเรียกข้าวหลามเหรอ
ซิม
วาง
ข้าวหลามเชียงใหม่
ครับ
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลย
ตะมูตะมีอะไร
ตะโมตะมิ
แต่มูตะมิจังเลย
อ๋อ นี่ที่บอกเมื่อวานใช่ปะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ผมไม่ใช่ข้าวเหนียวอะ
อ๋อ อันนั้นเนาะ
แป้ง
แป้ง
ผสมน้ำอ้อย
น้ำอ้อย
ครับ แกะยาก ต้องบีบแบบ
อ้าวมาซิมกันเป็นจะได้เนาะ นี่คือของบ้านเฮาอยู่บ่น่ะ <laughs> ข้าวดาม
คือกันนะครับ
ทั้งวัน
คือกันเลยพี่เรา
อยากคล้ายๆแบบอันนั้นบ่จัก อิหยังว่ากะละแมก็บ่จักเนาะ
เหนียวเหนียว
น่าจะคล้ายๆมั้งโอ้
ดูเนื้อน่าจะคล้ายๆกะละแมน่าจะอร่อย
อุ้ย
อืม
นิ่มจังเลย
ต้องทำสูตรเนี้ยเพราะว่าเขาตัด
นะ
ใช่ไหม
<laughs> หนูอันนั้นปีใหม่ใส่อันนี้ค่ะ
กำลังสิกินแซ่บๆพี่เชิญใช้ข่าวตลอดเลย
ฮัลโหล
แล้วแล้วหล่อ
ฮัลโหลจ้าป้อน
เหลือแค่เปลี่ยนหล่อ
มีไหมกินบ่
กี่คน
คอยทากินน้ำล้างเพราะว่าคอยต้อง
มีขี้เหนียวเนี่ย
เดี๋ยวต้อง
เอ้ยได้อยู่นะ
763311
คล้ายๆกันละแมนะ คิดว่า
อืม
เดี๋ยวก้อยหากินรสเจ้าเคยกินว่ากาละแมสิเบิ่งว่ามันคือกันบ่
เจ้ากินแล้วบ่
เฮ้ยสักไว้ไก่เป็นนี่ว่า อะไรที่ไม่เคยกินเราก็ได้กิน
6331
อืม
แซ่บบ่
อร่อย
มีถั่วด้วย
หวานพอดีแบบบ่หวานมาก
อืม
มีถั่วด้วย ถั่ว
586260
ว่าข่อยเป็นคนบ่มักหวานแห้งอยู่แล้วหวานกำลังดี
อืม
จะคล้ายๆอันนี้เนาะ กะละแมเนาะ
น่ะขนาดหนูยังไม่ชิมหนูยังเดารสชาติได้เลย
เคยกินใช่ไหม
เคยกินกาละแมค่ะเนื้อมันคล้ายๆกัน
อ้าวนี่เจ้ากินแล้วบ่
ไม่เคย
อร่อยดี
อร่อย
อันนี้บ่เคยกิน
เกือบเท่ากัน
เกือบเท่ากัน อายุก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมคะ
ว่า
ก็
หนู30ละ
29
ปะ
เพื่อนกัน เพื่อนกันนะ
อร่อยดี
ต่อ
เพราะว่าข่อยเป็นคนมัก
ข้าวต้มมัด
บอกไอ้ต้าไอ้ต้าถามว่าเอื้อจะอายุเท่าไหร่30ข่อยบ่เชื่อแล้วเราคนนั้น
แสดงว่าแป๊บเดียวเนาะพอรอ
เบิ้ล
เอาอีกไหมคะพี่จอนนี่
ฮะ
ถ้าจะอยู่ท้องพักเนาะ
แม่น
กินแบบสองอันนี่อยู่ท้องเลยเนี่ยอิ่มเลยเนี่ย
น้องคะเดี๋ยวพี่รบกวนเติมลมยางให้พี่สี่ล้อ
วันนั้นแวะซื้อคนละแบบ
ใช่ที่เราซื้อมันเป็นข้าวเนาะ
อันนั้นปกติ
อร่อยอะ
ข้าวหลาม
อร่อยดี
อร่อยอร่อย
เบิ้ลสองก็ได้ครับกินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
น้าขาย น้าทำขาย
แต่มันก็ยังใช้ได้อีกนานใช่ไหมปะแล้วอะ
สาม
นานครับผม
สามกระบอก 20
ใช้จนหมดเลย
เขาบอก20
อันนี้ steam ร้อนใช่ไหมคะหรือว่าอะไร
มันมีใส่ผสมแบบ
steam เย็น
steam เย็นอันไหนมันทนกว่ากันคะ
โอ้โหซื้อ20นี่อิ่มเลยเนี่ย
steam ร้อนมันมีข้อเสียว่ายางมันชอบลมมัน
อ๋อ
สมัยก่อนก็เป็น steam ร้อนมันเหมือนเดี๋ยวนี้ steam เย็นมันตัวชุดปาก
หวานกำลัง
เป็นปากแบบสองชั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน
คือมันรั่วเฉยๆใช่ไหมคะพี่
มันรั่ว
น่าจะโดนอะไรบาดมา
พี่จาน
277173
มันขโมยยางอะไรไม่ได้มันก็
277173นี่ช่างก็กำลังเปลี่ยนยางให้ปะเสร็จแล้ว steam เย็น
เออ อันนี้เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วใส่ขึ้นแล้วเหรอ เอาใส่ขึ้นตอนไหน ตอนที่เราแก่ข้างหลัง
ไวเนาะไวเนาะแป๊บเดียวเนาะ
ไม่รู้ว่าอันใหม่กำลังเก็บนะเมื่อกี้
ไวมากครับ
อันนี้เราพี่เขาก็จะเก็บน้องเขาก็จะเก็บยางอะไหล่ให้เหมือนเดิม
กาแฟเริ่มดีแล้ว ดอยก็ดอยครับ
ฮะ
แผลเริ่มดีแล้ว บอกเพื่อนเลย
เออ ที่มาขี่มอเตอร์ไซค์พี่อยากนั่งห้องแอร์กับเขาบ้าง
ถ้าไปคันเดียวกันไปไหนก็นั่งได้
ได้
มียา
ปีใหม่บอกว่าไม่กลัวพี่ตาลซื้อยามาพร้อม ทุกๆ 4 ชั่วโมง
เกียร์พร้อม มียา บ่ต้องห่วงแล้วปีใหม่เจ้า อับยาวเลย ตื่นมา7 โมงเช้า
ผมไม่ได้อาบน้ำวันนึงได้อาบน้ำเราวิ่ง
เบาเลย
อะไรคะ
200
วี
เราแค่ปะไง
อ๋อปลายาง
ปะ steam เย็น
กับอันนี้ อ๋อแสดงว่าไม่ได้แพงนี่
อืม
หนูคิดว่าประมาณ400-500หนูคิดว่านี้ป่ายาง
ไม่ครับ อืมเขาบอกพี่ก็เลยถามเขาว่าระหว่างเติมลมยางธรรมดากับไนโตรเจนอันไหนมันดีกว่ากัน
อ่า
น้องก็เลยแนะนำว่าไนโตรเจนจะดีกว่าแต่ถ้าว่าเราเติมไนโตรเจนปุ๊บอะ
จ้ะ
เวลาครั้งต่อไปเราเติมเราก็ต้องไปเติมไนโตรเจน
อ๋อ
อ่า
จ้ะเราก็ต้องเข้าเติมแบบนี้เนาะ
มัน ใช่แต่ส่วนมากปตทเขาจะมีเติมลมยางให้ฟรีไง
จ้ะ
บางทีรอบที่แล้วพี่ไปเติมแต่ว่าพี่ก็ให้เอ็มลงเอ็มร้อยน้องไป <laughs> เพราะเขาไม่ได้คิดตังค่าเติมใช่ป่ะ
จ้ะ จ้ะ
เออแต่ทีนี้ว่าอย่างเมื่อกี้พี่ถามเขาปะมันมีสองอย่างนะ ปะ steam ร้อนกับ steam เย็น
อ๋อจ้ะ
เขาบอกว่าถ้า steam ร้อนอ่ะข้อเสียมันคือมันบวมง่าย
อืม
แต่ถ้าเย็นอ่ะมันเป็นปะแบบสองชั้นการใช้งานมันก็จะโอเคกว่า
ยังดีที่เฮาบ่บดไปไกลเนาะถ้าเฮาบดไปไกลนี่ดอกเฮาอาจจะเสียไปเลยอาจใช้งานบ่ได้เนาะ
อืม
ทิ่มล้อต้องซื้อใหม่ โอเคพ่อแม่พี่น้องเฮาเข้าปั๊มปตท.เนาะ อยู่เชียงใหม่ไปเดินทางต่อ เรียบร้อย
ถ่ายความนั้นน่ะไม่เป็นไร แล้วก็ทำซับไม่ต้องสกรีนให้มันเข้าไปอยู่ในเนื้อผ้า
พี่จอนกับ น้องปีใหม่นะ นั่งมอเตอร์ไซค์ไปมีพี่เรานำหนาไป
มันจะเย็นๆไงเหมือนผ้ากีฬา
พี่เราพาเที่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แก้วเยอะปะล่ะ
ลุยมั้งคะ รยากาศดีดีเนาะ
อืม ไกด์เราก็ขับรถเร็วจังเลย
<laughs> ไกด์เราขับรถเร็วนะ ไหวไหวเนาะชิวๆไปเลยอ่ะ
เออ
เขาเซียนทางป่ะ
ไม่เขาไม่ได้แบบว่าเก็บบรรยากาศไงเพราะเขาเห็นประจำแต่เราเนี่ย
อ๋อไม่ได้ แล้วเขาเห็นประจำเนาะ
เราแบบว่าเพ่ว่ามาแล้วแบบโอ้ยบรรยากาศดีอากาศดีอย่างเงี้ย
นานๆในเอ จ้ะ เขาไม่ได้บ่เคยมาไงข้าเจ้าแต่
ฮะเข้าไปทางไหนเขาตรงไปเนาะอ๋อแม่อยากตรงไป แม่อยากตรงไป
เขาอาจจะมาบ่อยไงแต่เรา
อืม
ไม่ได้มาไง
แต่ยังไม่ได้ยินเสียงน้ำตกนะ
ยังไม่ได้ยิน อ้าวสวยสวยสวยนู้นภูเขา
อืม
อู้ถ้ามีหมอกนี่เนาะ จะสวยเนาะ
อืม อุ้ยเหมือนขึ้นไปอันนี้เลยอ่ะไอ้อะไรวะพี่เลาะเลยนะเนี่ย
เนาะพี่เคยไปปะ
ใช่
พี่เลาะ
ไปสองรอบแล้ว
โอ้สวยไหมพี่
สวย
อืมได้ยินแต่ชื่อปีเลาะอยากไปนะ
ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้แอร์เลยขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เย็นปะอยู่จังหวัดอีหยังพี่
อืมห้องพัก กาญจนบุรี
กาญจนบุรีเออแต่ว่าการสวยเนาะหนูไปดูรีวิวกาญจนบุรีสวยมากเนี่ยปีเลาะก็อยู่ที่นู่นเนาะ
อืม นู่นโอ้โหสวยมากเลย เนี่ยเราก็ตื่นเต้นกับความสวยงาม
<laughs> ตื่นเต้นกับความสวยงาม
ไกด์เราไปไหนแล้วไหนแล้วหมู่บ้านนี้แบบบรรยากาศมากเลยนะ
เนาะ แต่สุดยอดนะบ้านใครอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ตีนเขานี่สุดยอดเลยแหละเห็นเขาทุกวัน
ยิ่งอากาศหน้าหนาวนะหน้าฝนหมอก
สวยมากแต่ว่าในกล่องมันอาจจะบ่สวยคือเขาเห็นในตาเด้
อืม
เนาะ
อืม
นี่ถึงที่อันนี้
ฮะ
โค้งเยอะเนาะโค้งเยอะ
ยกให้ไปกับปีใหม่อันนี้
อะ
เดี๋ยวพี่ไปนั่งรถ
เออ
อะไรนะ
ยกให้เดี๋ยวผมไปนั่งรถแอร์
พี่จอนบอกว่าเดี๋ยวหนูไปกับปีใหม่คันนี้
เออ
เดี๋ยว
ได้นะพี่
พี่ แล้วพี่ไปพี่ไปรอรับข้างล่างนะ
เออ จอด สด เดี๋ยวสิ
มี
นี่มีเงินสด
อันนี้เอาขึ้น
ปีใหม่
ตำบลได้ไหม
พอแล้ว
7 คน
คนเท่าไหร่อ่ะเอาแบงค์ร้อย
เราไปดอยอินทนนท์
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โอน
เราลงมาเนี่ยเราไปย้อนเพราะว่าน้องเขาบอกว่าถ้าเราเที่ยวแม่ยะก่อนแล้วเราก็ไปดอยอินทนนท์แล้วก็ออกอินทนนท์
เนี่ยไปนะดอยถนนเขา
เอ๊ะเฮ้ยเนาะเอาไก่สิได้ถึงเลย
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราลงไปเราก็
ลงตรงกลางเลย
อ่า
แต่ว่าถ้าไปดอยอินทนนท์มานี่ขึ้นฟรี
นู่นไงก่อยห้องน้ำ
เออหนูจะเข้าห้องน้ำ
ไป หลังจาก เราแวะซื้อตั๋วเนาะ สาวสาวสกอยก็เปิดช่องให้ปีใหม่ แต่ถ้าเรายังไม่ไปดอยอินทนนท์เราต้องซื้อตั๋วที่นี่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเราไป
ที่โน่นกลับมาก็เข้าฟรี
อ๋อ
ก็คือจุด แบบจุดเดียว
อืมอืม
ชำระจุดเดียวพอ
นี่ก็จะเป็นอัตราของค่าบริการ โอเค เดี๋ยวเรามา ออกเดินทางขึ้นไปชมความสวยงามของ ดอย ไอ้น้ำตกแม่ยะ
ได้ยินเสียงน้ำแล้วรู้สึกสดชื่น โอ้ บรรยากาศโคตรดี
8 นาฬิกา
อืมนี่เขามีเวลาปิด 18 6 โมง น้ำตกแม่ยะ ดุย ใกล้ถึงแล้ว อุ้ยหนูเห็นน้ำแล้วนู่นนู่นขาวๆอยู่นู่นน่ะ
แต่เมื่อกี้ไม่เห็น
ครับต้องเดินในท้อง
บอก
<laughs> พากันซื้อของกินลองท้องลองท้อง
นี่เราของหนักเลยเขาบอกว่า ก่อนเที่ยงกินได้ไม่เป็นไร
แล้วปีใหม่นี่ฮะหน่อไม้เลยเฮ้ยเอ้าเอ้า
เอาแล้วสองคนนั่นน่ะ
เขาบอกว่าไปก่อนเลยครับ
เหมือนเราเดินมานาป่ะ
ค่ะ แต่ไม่ถึงหรอกไปนา2
ไปนาไกลกว่า
<laughs> ไปนา2
กิโล
กิโลนะ <laughs> แต่อันนี้เราเดินขึ้นเนิน
600 เมตร
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ถึงหรือยังเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นจุดถ่ายรูปเนาะ ยังไม่ถึงเนาะ ต้องขึ้นไปนู่นอีกนะ
300 เมตร
อ๋ออีก300 เมตร อ่ะเดี๋ยวอีกบอไกลเนาะ300 เมตร
กินไหมก่อย
ตัวเดียวเอาเลยเอาเลยจ้ะ
เอาเลยก็อิ่มแล้วเนาะ
เพราะว่าหนูก็กินขนมเมื่อเช้าเลย
ขนมอะไรอ่ะ
ก็ขนมเออไม่ใช่ขนมไอ้ ข้าวหลามเนี่ยอู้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  อร่อยไหม เดี๋ยวเราชิมหน่อย
เขาใส่พริกไทยเยอะ
อืมอร่อยอยู่
เดินไปอีกนิดนึง
เดินไปอีกนะ ไปลุยต่อ โอ้โห ป๊าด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  พี่ เห็นยัง
เห็นแล้วนู่นเดินไปอีกก็เห็นความสวย
โอ้โหว้าวเลย ว้าว ทำไมสูงอย่างนี้ โอ้โห ข่อยว่าข่อยมองเห็นไกลๆสูงนิดเดียวอยู่ พี่ใหม่เอ้ย ว้าว ว้าว โอ้โห ไปได้ไหมนี่ไปได้ไหมนี่ทางนี้ ต้องไปใกล้ๆ ไป ต้องไปใกล้ๆ กล้องขออยู่ใกล้ไหน ไป ไปเบื้องนะ โอ้โห น้ำตกที่สวย เป็นอันดับ2ของประเทศไทย โห น้ำตกแม่ยะ สุดยอด โอ้ว้าว อะไรจะขนาดนี้ ปีใหม่ โอ้โห อลังการงานสร้าง อะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดจริงๆ ขึ้นมาขึ้นมา หอบเลย
งามแท้
มาขอยื่นมือ โอ้โห สุดยอดจริงๆ
ใช่เที่ยวเหรอ ต้อง
พี่ ถ่ายรูปถ่ายรูป สุดยอดสุดยอด
เลยไหม
สวยค่ะสวยมากเลยอ่ะ
เอา ดูกล้องดู
โอ้ สวยสวยสวยมาก โอ้สูงมากเลย สูงค่ะ สูง อ๋อ
ที่ลาวนี่สูงกว่านี้ใช่ไหมที่ตักมา
สูงสูง ที่ลาวก็สูงแต่สูงมันจะลงยาวเลยจ้ะลงแรงแล้วก็ยาวแต่นี่มันจะเป็นขั้นบันได
ลงแรงเนาะ ครับ
โอ้โห สวยเวอร์สวยมาก สุดสุดสุดจริงสุดจริง
งามแฮงพี่น้องงาม
งามงาม
บ่ผิดหวังเนาะที่เฮามาน้ำตกแม่ยะ
ว้าว
งามแฮงทางมากก็สะดวกสบายเนาะพี่น้องบ่ได้ยาก
บ่ได้ยากเดินเดินขึ้น600 เมตร ว้าว ว้าว เป็นตกแบบว่า สวย สวยสวยสวยจริงสวยจริง โอ้โห อะไรเนี่ย สุดยอดสุดยอด เลิกอ่ะ ไม่ ตะลึงในความสวยอ่ะ สวยสวยสวย น้ำตกแม่ยะ ว้าวว้าวสุดๆ <laughs> นั่ง โอ้ระวังกล้องตกกิ้งลงน้ำเด้อ <laughs> พี่ต้องเอาอะไรบอกกันตกลงน้ำอ่ะดูน้ำมันแห้งอ่ะ โอ้ชื่นใจ ชื่นใจจริงๆได้มานั่งริมน้ำตก ที่สวยๆอย่างนี้เนาะ มีปล่อยๆน้ำหน่อยๆ น้ำตก แม่ยะ รอในร่มเด้อเจ้ายืนตากแดด <laughs> มารอเจ้าอยู่ร่ม รอปีใหม่ที่ร่ม จะให้คอยถ่ายรูปน้ำเหรอ ปะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันบาดนี้เก็บภาพบรรยากาศเก็บรูป บ๊ายบายเบิ้ง บอที่เขายืนนะเหรอ
หรือถ้าหันหน้ามาจะถ่ายไหม
เออไม่เป็นไรหนูถ่ายเยอะแล้ว แต่ถ้าจะสวยเนาะ ถ้ายืนอยู่ตรงเนินนะเนาะตรงนี้ สวยจนไม่อยากกลับเลย
ที่มีอะไรหมด
ขี่รถออกไปทาง
โอ้ถ้ายืนตรงนู้นแล้วถ่ายรูปอู้สวย
ได้
เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวนะเพราะเราสั่งข้าวมา
เป็นหมู่บ้าน
กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางต่อ สวยสวยสวยจริง ระวังลื่นเด้
ย่างลงละทุกคน
ได้ยินเสียงน้ำมีแหงนะ รู้สึกเย็นสดชื่น
ถ้าผู้ใดว่าอยากย่างก็สามารถจ้างวินมากอะไรพี่น้อง20 บาท ฮอดน้ำตก
ขี่รถขึ้นมานะ
แม่น
แต่ว่ามันบ่ได้ไกลนะย่างก็พอย่างเนาะ
บ่ได้เมื่อย
บ่ได้ออกกำลังกายขาพอดี
บ่คือน้ำตกอยู่ทางฝั่งบ้านเฮาเนาะอยู่ลาว
<laughs> ทรหดไว้
ย่างเมื่อย
เพราะว่าทางเขาเจ้าแบบบ่ทันได้บุกเบิกเข้าไปนะ อันนี้เขาเจ้าทางเขาเจ้าดีเขาเจ้าเฮ็ดทางขึ้นมาสวยขึ้นง่าย
อยู่ทางฝั่งไทยเขาจะแบบลาดอันนี้มาเลยนะคอนกรีตแบบฮอดน้ำตกคือ
เนาะย่างสบาย ไป ไปพี่น้องลุยกันต่อเดี๋ยวติดตามมึงว่าสิไปไสต่อนะ หากินข้าวกันบัดนี้